บูม เทยกะทะโพสต์เดือด ฟาดสาวสาดน้ำร้อนใส่หมา ท้าให้เปิดคอมเมนต์ด่า ลั่นใจเธอโคตรเลว กลายเป็นประเด็นร้อนและเป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนรักสัตว์เป็นอย่างมากในตอนนี้ครับ กับกรณีที่มีสาวคนหนึ่งทำโทษน้องหมาไซบีเรียน ด้วยการผูกเชือกไว้ในห้องน้ำก่อนที่จะใช้น้ำร้อนราดไปบนตัวน้องจนขนและหนังหลุดเป็นแผลครับ และยิ่งสะเทือนใจมากยิ่งขึ้นเมื่อทราบในภายหลังว่าน้องหมากำลังตั้งท้องอยู่ด้วยทำให้สาวคนนี้ถูกชาวเน็ตออกมาตำหนิถึงการลงโทษที่ไม่เหมาะสมของเธอกันเป็นอย่างมากครับ และล่าสุดสาวคนนี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ผ่านทาง Facebook ของเธอ เพื่อที่จะขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับผิดที่ทำลงไปเพราะขาดสติ ไม่รู้ว่าน้องตั้งท้องอยู่ และพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย และขอร้องว่าอย่าด่าไปถึงบุคคลอื่นหรือคนในครอบครัว ซึ่งต่อมาเธอก็ได้ปิดคอมเมนต์ไม่ให้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ส่วนน้องหมาไซบีเรียนตัวนี้ตอนนี้มีคนดูแลใหม่แล้วครับ และน้องก็เปลี่ยนชื่อแล้วจากน้องหมวยเล็กมาเป็นเล็กเฉยๆ ทางด้านของบูมหมูทะ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากเพจเทยกะทะ ซึ่งเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นคนที่รักน้องหมามากคนหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ Facebook ฟาดแบบเดือดๆไปถึงสาวคนนี้ครับ โดยบูมหมูทะได้ออกมาโพสต์ว่า เปิดคอมเมนต์ให้ด่าสิ จะไม่ด่าถึงพ่อถึงแม่ เพราะเขาอาจจะเลี้ยงคุณมาดีแล้ว แต่มันอยู่ที่สันดานคุณล้วนๆ จะไม่ด่าบุคคลที่ 3 4 5 แต่จะด่ามึงคนเดียวนี่แหละ 7 วัน 7 คืน หมายังไงก็คือหมา คุณบอกว่ารักเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คุณก็น่าจะรู้เรื่องสายพันธุ์ว่าน้องหมาไซบีเรียนเป็นพันธุ์ที่มีพลังเยอะชอบเล่น ไม่ใช่ซื้อมาเพราะอยากได้ แต่พอน้องหมาไม่เรียบร้อยอย่างที่เราต้องการหรือดื้อก็ทำโทษแบบนี้ ใจเธอโคตรเลว ซึ่งหลังจากที่บูมหมูทะได้โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากครับ โดยทุกคนบอกว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่บูมพูด พร้อมกับบอกว่าบูมนี่แหละตัวแทนหมู่บ้านเลย